สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด หก กับ ห้า นะครับผม หลุดไปนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม แอดมินก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม แปดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งแปด นะครับผม แปดหนึ่ง เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์สาม ล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สามหนึ่งแปด เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แอดมินก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม หลุดไปนะครับผม สำหรับในไลน์กลุ่มนะครับผม เป็นเลขลับฝั่งโขงนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับผม เม็ดเดียวเลยนะครับผม เมื่อวานนะครับผม สำหรับไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์ได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แอดมินจะวางแนวทางฮานอย มีดาวโจรนะครับผม แล้วก็ลาวสามัคคีนะครับผม ไว้ในกลุ่มนะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มนะครับผม ลงหน้าช่องไม่ทันนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ เก้า นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่หนึ่งนะครับผม ศูนย์ และก็แปดนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเด่นนะครับผม เดือนหนึ่งนะครับผม น่าจะหลุดอยู่สองครั้งนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับผม แอดมินก็เช็คได้นะครับผม สำหรับเด่นหนึ่งนะครับผม มีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็หนึ่งเก้านะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก และก็ศูนย์เก้า สำหรับ แปดนะครับผม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม จะมีหนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า แล้วก็แปดศูนย์นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม หกหนึ่งเก้า เก้าศูนย์สอง ห้าแปดสี่ หกแปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งศูนย์แปดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่เก้ามิถุนายนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งรูดศูนย์กับแปด สำหรับหนึ่งนะครับผม หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับผมหนึ่งสองและก็หนึ่งสี่ สำหรับศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง และก็ศูนย์หนึ่ง สำหรับแปดนะครับผมจะมีแปดสี่ แปดสองและก็แปดสาม สำหรับในชุดกันนะครับผมมีหนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าแล้วก็แปดศูนย์ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งแปดแปดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผมหกหนึ่งเก้า ห้าแปดสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์แปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ